สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือว่าบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยนะคะ King of Pentacles เด็กถือเหรียญ ห้าไม้เท้า The Hermit แล้วก็ได้ไพ่เก้าคทานะคะ แกมีความรู้สึกว่าในช่วงของเดือนนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่อืม เหมือน energy หน้าไพ่มันขึ้นบอกแกว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ย คุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไปแอบปิ๊งใครรักใครที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่า แต่มันเป็นฟีลมันเป็นโมเมนต์ที่ประมาณว่าแบบในเรื่องราวความรักของคุณนั้นน่ะ มันเป็นความรักที่มันจบไม่สวยด้วย หรือมันเป็นความรักที่มันเพิ่งเกิดเหตุในการทะเลาะวิวาท หรือมีการพูดคุยกันไม่ลงตัวแล้วก็มีการแยกย้ายกันเกิดขึ้นไหม แต่มันไพ่ขึ้นว่าน่าจะเป็นตัวของอีกฝั่งหนึ่งที่มีการเชื้อเชิญหรือมีการชวนเลิกในครั้งนี้นะคะ โดยที่เขาอาจจะให้เหตุผลว่าแบบระหว่างคุณกับเขามาเป็นห้าไม้เท้าอะ มันมีความต่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างกัน ทำให้ตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าระหว่างตัวคุณกับเขาน่ะเป็นไพ่ The Hermit คือมันไปด้วยกันได้นะ เหมือนเหมือนเด็กคนนั้นน่ะหรือคนที่อายุน้อยกว่า เขามองว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ย ตัวตัวของคุณเองเนี่ย มี feel moment ว่าเป็นเทพโครนอส นั่นก็คือผู้ชายในไพ่ของชาวราศีกัน แล้วตัวของคนที่อายุน้อยกว่าเอง เปรียบเหมือนดาวดาวิด ในตัวของตะเกียง ในความหมายคือมันไปด้วยกันได้นะ แต่มันมีความต่างอยู่อย่างหนึ่งที่แกว่าน่าจะเป็นฝั่งของคนที่อายุน้อยกว่าน่ะ เขาไม่ enjoy ในการเป็นตัวตนหรือเป็นความรู้สึกที่ดีของชาวราศีพิจิก มันเลยเป็น moment feeling ประมาณว่าไม่ work เลย ไม่ work กับสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ จนอยากที่จะเลิก แกว่าไม่ใช่แค่อยากนะ มันไพ่ขึ้นน่ะ แกขอไพ่หน่อยสิ คุณกับเขาเลิกเลิกกันแล้วหรือยังคะในตอนนี้ แกขอไพ่ด้วยค่ะสองใบ The Judgment ห้าเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่แปดดาบ แก๊ปมองว่าน่าจะเลิกไปแล้วนะ อืม แก๊ปมองว่าน่าจะเลิกกันแล้ว และที่พีคมากกว่านั้นก็คือ มันเหมือนไพ่ขึ้นว่า มันมีคนใดคนหนึ่งยึดติด แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ ใครเป็นคนที่ยึดติดในความสัมพันธ์นี้กันแน่ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ เก้าถ้วย สิบเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่สองเหรียญ แกมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดมองในมุมของไพ่ มันเป็นฟีลที่ประมาณว่าแบบ อืม แกจะอธิบายยังไงดีเนาะ คือเหมือนไพ่มันขึ้นว่าเป็นตัวของคุณเองอ่ะ หรืออาจจะเป็น vice versa นะคะ ที่เป็นคนฉุดรั้งฉุดดึงในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ชัดเจน ว่าแบบ คุณโดนเทหรือคุณอาจจะโดนแบบเขาไม่เลือกคุณ ด้วยเหตุผลบางอย่างที่มันแตกต่างกัน หรือเขาคนนั้นอาจจะมีการกลับไปหาคนเก่าๆของเขา หรือตั้งแต่แรก เขากับคนเก่าของเขาอาจจะมีโมเมนต์หรือฟีลลิ่งที่ประมาณว่าไม่ได้ขาดจากกันหรือไม่ได้เลิกราหย่าร้างอะไรไหมประมาณนั้น มันเลยทำให้เป็นฟีลลิ่งที่ประมาณว่าแบบค่อนข้างลำบากใจแล้วก็เหนื่อยมากๆในความรู้สึก ที่คุณต้องแบกเอาไว้ เหมือนฝั่งนั้นไปแบบไม่ใยดีเลยอะนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคะ แก้ขอไพ่หน่อยสิคะ แบบนี้ฝั่งนั้นทิ้งคุณไปแบบไม่อะไรใยดีเลยใช่หรือไม่ แก้ขอไพ่ด้วยค่ะ Ace of Pentacles The Devil แล้วก็แปดเหรียญ แกว่าน่าจะไปเลยอะแต่คุณเองนั่นแหละที่เหมือนแบบว่ายังคงคิดถึงนึกถึงอีกฝั่งอยู่ตลอดเลยหรือเปล่านะคะ สามเหรียญ หกถ้วย แล้วก็สี่ถ้วยนะคะ เออ แกมีความรู้สึกว่า <laughs> การไปครั้งเนี้ย มันเหมือนเขากลับไปคืนดีกับคนเก่าของเขา และในขณะเดียวกันน่ะ เดี๋ยวสักระยะเวลาหนึ่งอ่ะ เขาคนนี้ก็จะมีโอกาสที่จะตีหรือว่าตีวงโคจรกลับมาหาชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกด้วยนะ อืม เขากลับมาเพื่ออะไรคะ แก้ขออภัยด้วยค่ะ The Hierophant The Justice หกดาบ แล้วก็ได้ไพ่เอ่อ สิบถ้วย
เหมือนไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวเขาจะมีปัญหากับทางนั้น แล้วก็กลับมาแก้ไขบางอย่างนะคะ แต่ไพ่ขึ้นว่าแกว่ามองว่าไม่น่าจะมายาว แล้วก็ไม่ได้มาทำให้คุณรู้สึกว่า คุณสัมผัสได้ถึงแรงจูงใจที่เขามีอะนึกออกไหม คือมาเป็นฟีลเหมือนแบบไม่มีที่ไปแล้วกลับมาอย่างเงี้ย เออ เหมือนแบบพอมีปัญหาก็กลับมา เดี๋ยวพอแบบจังหวะดีหรือจังหวะ smooth หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็หายไปอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ แม่หมอไม่แนะนำให้ detail อะไรมาก คบเพลินๆไปจะดีกว่านะคะ เพราะเหมือนเขาเขาไม่ค่อยอยู่ติดที่เขาไม่ค่อยจริงจังอะนะคะ อืม นะ โอเคสำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย